กราบสวัสดีวัยรุ่นเมโสโปเตเมียกันทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมซีโร่ทูอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokémon Unite อีกแล้วนะทุกคนก็อยู่กับการรีวิวตัวละครนะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเกะโคงะนะครับ ทำไมถึงเลือกรีวิวโปเกมอนนี้เป็นตัวที่ 2 ของช่องของผมก็ตอนนี้ผมเป็นการแบบเนี่ยทุกเห็นเหรียญตรงนี้ไหมตรงที่มันมีหมื่นเหรียญนะผมก็เอาไปทำการซื้อเป็นตัวแรก ก็โหดไม่โหดก็ติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สู่ 1,000 subscribe ยังไม่ถึงสักทีทำมาเป็นปีแล้ว ส่วน rank ก็อยู่ที่ rank bronze 3นะครับ กูกดไม่ทันอีกแล้วโอ้โหวันนี้กูจะได้รีวิวไหมเนี่ยกูอุตส่าห์เปิดคลิปใหม่ ไม่ได้เล่นอีกแล้วงั้นเหรอเกะโคงะนี่ทำไมมันเป็นตัวนิยมจังเลยเนี่ย โยโยโยดูซิท่านผู้ชมว่ากดครั้งที่ 3 นะ ครั้งแรกยังผมลบทิ้งไปแล้วคลิปหน้าก็เปิดคลิปใหม่ ครั้งที่ 3 นี้ผมจะได้เกะโคงะหรือเปล่า ผมต้อง speed jump แล้วเนี่ย เฮ้ยกว่ากูจะได้เล่น ฮึ โอ้โห มันเหนื่อยซะเหลือเกิน ไอเทมก็แว่นตานะ เป็นหอยกับแว่นตากันแล้วกันนะ เกะโคงะหอยกับแว่นตานะ อะไรหรูอะไรหรูก็เกะโคงะอะครับก็จะได้เล่น ผมได้อธิบายไปยังวะก็ลืมแล้วนะ เล่นจบมาหลายตามากเลยลืมมา ได้อธิบายยังว่าทำไมผมถึงมารีวิวก็เป็นตัวละครที่ 2 ที่ผม ได้เงินซื้อ ถ้าผมอธิบายแล้วก็ขอโทษด้วยนะ ฟังอีกรอบก็คงจะไม่เป็นไรก็กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกับ Subscribe มันอันเดียวกันไม่ใช่หรอวะแล้วก็จะเป็นตำแหน่ง jungle นะครับผมเล่นจนช่ำแล้วล่ะเกะโคงะบอกเลย อย่างช่ำการอัพสกง skill ก็สามารถอัพตามผมได้นะครับ ผมบอกเลยผมอย่างช่ำอ่ะตัวเนี้ย เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมซื้อไง จุ๊บ แยกล่างเฮ้ยแยกล่างไงเฮ้ย ไอ้สองตัวนี้เป็น buff นะครับไอ้ตัวกับปะแล้วก็ไอ้วัวตัวเนี้ยเป็นเหมือน buff แดงกับ buff ฟ้า พ่นน้ำ ฟาร์มกันยาวๆครับจังหวะนี้รอเราตัวก่อนพ่นน้ำ เวลาเราตัวโตแล้วก็นะ ทุกคนจะเกรงขามเรา <laughs> พ่นน้ำ skill 2 up ขึ้นข้างบนนะครับถ้า skill 2อ่ะเกงโคงะบอกเลยหด จะเป็นการหายตัวนะครับท่านผู้ชมหายตัวก็แค่ประมาณ 1.5 วิแล้วมั้ง แต่ก็ยังดีนะ ใช่ผมดี ดีจะตาย พ่นน้ำ ไม่ถึงให้ตัวดูให้ตัวให้ตัว นกไฟงั้นเหรอ พ่นน้ำบุ๊บบุ๊บบุ๊บ เฮ้ย พ่นน้ำให้ตัวให้ตัว หย่อนไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งกลับก่อนนะครับจังหวะนี้เลือดน้อยมาก เราก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับ เราจะเก่งประมาณช่วงกลางเกมถึง late game นะครับเกมคนนะ เราต้องใจเย็นๆนะครับใครเล่น ก็มาฟาร์มไปก่อนนะครับ ยิ่งรีบคุณจะยิ่งแพ้ไวนะครับเกมนี้ เลเวล 7แล้ว ทางด้าน skill 1ให้อัพขึ้นมาข้างบนนะครับ อย่าอัพลงข้างล่างก็ได้ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ skill 2ผมแนะนำให้อัพขึ้นข้างบนดีกว่านะ จะเรียกว่าข้างล่างข้างบนดีกว่า ทะเล ให้ตัวให้ตัว อะไรอะไรเอ็กเบิร์นกันเหรอเอ็กเบิร์นกันเหรอ จะวิชาหายตัวฉันหน่อยเป็นไงล่ะ ให้ตัวให้ตัวให้ตัวมาหย่อนบอลกันเร็วให้ตัว เกโคงะนี่มันเป็นตัวละครที่สุดยอดเหลือเกิน เฮ้ย โดนแย่งต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยต้องเก็บ ให้ตัวให้ตัว ขึ้นน้ำมาดีทุกคนรวมตัวหน่อยเร็ว เราได้อันตีแล้วครับ ใจเย็นครับเราได้อันตีแล้ว แบบฟาร์มบัฟคนอื่นเฉยอะ หายตัวหายตัว รอครับรอเพื่อนเปิด เพื่อนเปิดแล้วเราต้องตาม เราต้องตามครับ หายตัวหายตัวอะไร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 ไอ้นกไอ้นกอะไรไอ้นก อะไรล่ะนกนกนกอะไรล้วงหลังป้อมแบบชิวๆอะครับน้องๆน้องๆกูแตกน้องๆให้ตัว ไม่น่าห้าวเลยเฮียเฮ้ยถ้าตีป้อมแตกเร็วกว่านี้หายตัวน่าจะหนีรอดนะตะกี้เพื่อนตีป้อมจ้าครับทุกคน แบบ หลอกให้ผมตายไง ไอพวกนี้ชั่วจริงๆเลยทุกคน บอกแล้วเกกโกวงะเก่งเกิน แกงก้าก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นนะทุกคน แกงก้าเป็นตัวละครที่โกงมาก ผมว่าจะซื้อแกงก้ามารีวิวอยู่นะ คลิปต่อไปรีวิวตัวอะไรดีทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ถ้าผมคิดไม่ออกแล้ว หรือว่าไม่มีคนคอมเมนต์ผมก็จะเลือกเองแล้วก็แล้วกันนะ เพราะว่า กูรอให้พวกมึงคอมเมนต์นี่ อีก10 ปีก็ไม่คอมเมนต์ให้กูหรอก เฮ้ยเฮ้ย กูเจอลุมแน่ กูเจอลุมแน่ ไอ้เสส รู้สึกว่ายิ่งแรงสูงนี่ก็ยิ่งมีแต่คนยังเก่งนะ หรือว่าทีมกูกากอันนี้กูก็ไม่เข้าใจนะ ทีมผมกากไง แล้วประเด็นทีมเขาอ่อนให้อย่างเงี้ย ให้ดูให้ดูไอ้นกโง่ ไปไหนไอ้นก ลัด โอ้โห ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกูแตก เฮ้ย ทำไมทีมเขามันโหดจังเลยอ่ะ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวแพ้เอา ดูเลเวลทีมเขาก่อน 11 แล้วทุกคน กูเลเวล 10 เป็นตัวฟาร์มที่โง่มาก ทำเป็นเล่นเลเวลตามเนี่ย รู้สึกเกมจะพลิกแล้ว ได้ใจเกินไป ตั้งใจเล่น 10 วิแป๊บนะครับ บอกแล้วแกงก้าโหดครับ ขนาดเวลตามเนี่ยแกงก้าเวล 10 มันฆ่าตัวอะไรไปอะ โหดเกินนะแกงก้า เป็นตัวละครที่แม่งขี้โกงมากเลย ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ อันติดาวกระจาย เฮ้ย เฮ้ย ออก ออก ทำไมมันแรงจังวะช่วงนี้อะ แต่ตัวละครแบบโคตรแรงอะทุกคน ขอกลับบ้านก่อน ก็เลเวล 10 โอ้โห ทีมเขาแม่งตัวฟาร์มเลเวล 12 แล้วไอ้ เฮ้ย เป็นการรีวิวที่เกโคงากูเป็นไก่ไปเลย มัวแต่เล่นไง ไอ้แค่2 นาทีเองทุกคน ไปดันป้อมดีกว่า ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะเกมนะ ให้ตัว ให้ตัว ให้ตัวนะ ให้ตัว หายตัวมันนานไปหน่อยวะทุกคน ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เต็ม เต็ม ไอเต่านี่ มาดิ มาดิ ไหวเป้า ไหวเป้า ไม่ไหวเต่าอ่ะทุกคน เกิน เกิน เต่าแม่งถึกเกิน หายตัว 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 เฮ้ย ทำไมมันถึกจังวะ มันถึกเกินไอ้เต่าอ่ะไอ้เต่าหายตู้หายตู้ แตกไปซะ แตกไปซะ เฮ้ยไอ้เต่าเฮ้ยไอ้เต่ามันถึกถึกแรงแรงมันถึกไม่พอมันแรงด้วยนะไอ้เต่าอ่ะ เกินไปเป้า เกินไปเป้า เต่าทำไมมันแรงจังเลยเนี่ย ผมก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะแต่คนอื่นทำไมมันโดนตีไม่ค่อยเข้าเลยวะ โอ้โหดูโปเกบอลตรงนี้ดิเยอะแยะไปหมดเลย ชิบหายแล้วทุกคน แพ้แน่ แบบผมจะไปยึดป้อมไม่ได้เลยทุกคนแม่งแบบ เกินอย่างเงี้ย หายตัวไปหายตัวหายตัว หน้าเวลาหายตัวมันจะแบบ ดันป้อมได้อะหายตัวแล้วมันดันป้อมไม่ได้อะประเด็นอะ โอ้โหเหลือแค่18ทุกคน18ทุกคนกันป้อมไว้ทุกคน11โอ้ไม่ทันว่ะ แพ้ว่ะทุกคนไม่ทันไอ้เหี้ยแพ้ แพ้เฉยแต่กูได้ MVP นะ ทีมผมไก่แหละ ดูทรงแล้วทีมกูไก่แหละก็ผมได้ MVP ก็แสดงว่าทีมผมไก่แล้ว ไม่โทษตัวเองอะโทษทีมไปก่อนนะ คิวไปก็5ตัวนะ assist ก็ไม่ได้ assist เลยทีมไม่ช่วยเลยแต่ไอเต่าทีมเขาเราโหดจริงโหดไปอะบางทีไอเต่าทีมเขาก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็ เกโคงะก็เป็นประมาณนี้ คร่าวๆใครชอบก็กด Like👍 กด Share กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันโปเกมอนใหม่บาย